คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่าย ด้วยตัวคุณเอง ภาพรวมประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นยังไงครับ เรามาดูกันครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีธาตุน้ำหยางนะครับ ซึ่งน้ำหยางตัวนี้จะมาพร้อมกับนักสัตว์ขานหรือเสือ ซึ่งเป็นตัวแทนของธาตุไม้หยาง มีสองพลังงานด้วยกันนะครับ ที่จะกำหนดทิศทางในการขับเคลื่อนดวงเมืองไทยในปีนี้ โดยพลังงานที่เป็นธาตุน้ำหยางครับ จะบ่งบอกถึงพลังการเคลื่อนที่การไหลของสายน้ำครับ น้ำทะเลที่ไหลไปไกลมิอาจหยั่งถึงได้ครับ บางช่วงก็เชี่ยวแรง บางช่วงก็นิ่ง แต่ในความนิ่งนั้นครับ มีนัยยะแฝงถึงความเคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลง ดังคำสุภาษิตครับที่ว่าน้ำนิ่งไหลลึก ซึ่งก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความแปรปรวนอย่างฉับพลัน อีกหนึ่งพลังงานครับ ก็คือนักสัตว์ขาน หรือว่าเสือครับ เป็นธาตุไม้หยาง หรือว่าไม้ใหญ่ ไม้ยืนต้น จะบ่งบอกถึงความน่าเกรงขาม พละกำลัง ดุดัน นักล่า และความอดทนอดกลั้นต่อการรอคอยที่จะตะครุบเหยื่อ และการเรียนรู้ครับ ในปีนี้ครับจึงเป็นปีแห่งการขับเคลื่อนในทุกมิติ ทั้งภาคเศรษฐกิจสังคมและก็การเมืองครับ ตามวัฏจักรแห่งการก่อเกิดเสริมกันครับ ธาตุน้ำหยาง หรือว่าน้ำใหญ่ เป็นธาตุก่อเกิดแล้วก็เสริมไม้หยาง ซึ่งในปีนี้ก็คือนักสัตว์ขาน จึงทำให้ยิ่งส่งเสริมพละกำลังของเสือให้ดุมากขึ้น เสริมในด้านพละกำลังนักล่า แต่ในเวลาเดียวกันครับ เนื่องจากนักสัตว์ขานหรือว่าเสือ เป็นธาตุไม้ใหญ่ จะมีการเจริญเติบโตงอกงามอย่างเป็นระบบ มีการแตกดอกออกผล ยื่นกิ่งก้านสาขาใหม่ อย่างค่อยเป็นค่อยไป ตามระยะเวลาอย่างมั่นคง สำหรับปีนี้ครับ ปีขานจะชงกับปีวอก ซึ่งปีวอกก็คือปีลิงนะครับ เป็นตัวแทนของธาตุทองหยาง ลิงเป็นตัวแทนของความแคล่วคล่องว่องไว ฉลาดไม่อยู่นิ่ง ปีขานชงกับปีวอกเกิดอะไรขึ้นครับ จะมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวนะครับ การเงินการทองฝืดไม่คล่องตัว เกิดการทะเลาะวิวาทผลประโยชน์ความฟุ่มเฟือย เข้าของเงินทองแพงมากขึ้น สำหรับเรื่องของคนเกิดปีชง และปีข้างเคียงจะเป็นอย่างไรนะครับ รอชมคลิปต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของปีชงนักษัตรนะครับ เรามาดูในเรื่องของด้านเศรษฐกิจครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งเก่าๆก็จะถูกเลือนหายไป การเกิดใหม่ของแนวคิดใหม่ธุรกิจใหม่ๆ ที่ไม่ใช่เพียงแค่ขายสินค้าอย่างเดียว การดำเนินธุรกิจแบบมืออาชีพถึงจะอยู่ได้ครับ ธุรกิจต้องมีทั้งออนไลน์ออฟไลน์ไปด้วยกัน ประกอบกับนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ บวกกับความแตกต่าง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือว่าธุรกิจใหม่ๆก็จะต้องบวกกับจังหวะและเวลาที่เหมาะสมนะครับเหมือนกับเสือที่ต้องรอคอยจังหวะในการที่จะเข้าตะครุบเหยื่อให้เหยื่อเผลอครับ จะทำให้เพิ่มโอกาสให้ร่ำรวยได้ไม่ยากนะครับการปรับตัวจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดธุรกิจที่มาแรงน่าจับตามองนะครับก็คือในเรื่องของสกุลเงินดิจิตอลหรือว่าบิตคอยน์แต่ต้องทำการศึกษาอย่างเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับแล้วก็หาจังหวะดีๆมีโอกาสสร้างกำไรแล้วก็รายได้ได้ไม่ยากเน้นนะครับต้องระวังนิดหนึ่งเนื่องจากธุรกิจสกุลเงินดิจิตอลหรือบิตคอยน์ตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายอะไรเข้ามารองรับความมั่นคงนะครับก็ศึกษากันไปก่อนนะสรุปครับใครปรับตัวไวในปีนี้ธุรกิจจะเริ่มเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ไม่ยากครับ เรามาดูกันในด้านสังคมบ้างครับรูปแบบการใช้ชีวิตจะเปลี่ยนไปอันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตครอบครัวการทำงานการพักผ่อนจะปรับวิถีใหม่ตามสถานการณ์หากใครปรับไม่ทันอาจจะสติแตกได้นะครับการวางแผนการใช้ชีวิตเป็นสิ่งสำคัญในปีนี้ปรับเปลี่ยนเรียนรู้ให้อยู่กับสถานการณ์ที่ผันผวนของสังคมเศรษฐกิจให้ได้ครับแล้วก็จะมีความสุขและอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้ไม่ยาก การศึกษาในศาสตร์ใหม่ๆหรือต่อยอดเป็นสิ่งสำคัญมากครับอยากจะเน้นนะปีนี้ให้ใช้ชีวิตอยู่ในยุค New Normal และการนำมาพัฒนาตัวเองเพื่อเพิ่มโอกาสในการหาเงินหาทองได้ ปีนี้ยังคงต้องระวังในเรื่องของโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ยังอยู่บนโลกใบนี้กับเรานะครับแต่ด้วยวิทยาการและเทคโนโลยีใหม่ๆก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีสามารถช่วยให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับ กลุ่มธุรกิจดีมีอนาคตครับเรามาดูกันว่าเป็นอะไร รูปแบบการซื้อขายรวมถึงผลิตภัณฑ์จะเปลี่ยนแปลงอย่างมากครับการค้าขายออนไลน์สังคมไร้เงินสดจะเป็นเรื่องธรรมดาปกติไปแล้วครับการใช้เทคโนโลยีต่างๆเป็นสิ่งที่จำเป็นและไม่มีไม่ได้นะการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เป็นสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่จากการขายสินค้าธรรมดาธรรมดานะครับการที่จะบอกว่าสินค้าคุณดียังไงนะจะช่วยแก้ปัญหากับลูกค้าได้ยังไงซึ่งตัวนี้ก็น้อยไปแล้วนะเดี๋ยวนี้เขาจะซื้อจากความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจ ความแตกต่างและก็นวัตกรรมเป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันนะครับธุรกิจที่ดีและปังแน่นอนนะต้องเป็นธุรกิจที่มากับธาตุของปีนี้ก็คือธาตุน้ำและธาตุไม้นะครับธาตุน้ำเช่นธุรกิจขนส่งการเดินทางการท่องเที่ยวโรงแรมที่พักอาหารการกินรวมถึงธุรกิจสีเทาๆนะ ส่วนธุรกิจธาตุไม้เช่นการศึกษาวิชาการการแพทย์การเกษตรและเพาะปลูกนะครับ แล้วคอยติดตามคำทำนายของนักษัตรแต่ละปีและของธาตุเกิดแต่ละคนนะครับ โชคดีมีเงินใช้ปลอดโรคปลอดภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ